คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของนโยบายรัฐบาลอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของการดึงดูดการลงทุนจากชาวต่างชาตินั่นเองนะคะนักลงทุนชาวต่างชาติให้ความสนใจที่จะมาลงทุนในบ้านเรากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายที่สืบเนื่องตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาทวีสินต่อเนื่องมาจนถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารเลยค่ะสะท้อนให้เห็นได้จากตัวเลขของการลงทุนของ บี โอ ไอ นั่นเองในปลายปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในปีนี้ทิศทางที่รัฐบาลจะสนับสนุนภาคการลงทุนจะเป็นอย่างไรเช้าวันนี้เราจะไปติดตามกับคุณเกณฑ์ชวันนะคะที่ได้ไปสัมภาษณ์พิเศษนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
สิ่งที่สำคัญเรื่องที่หนึ่งผมบอกแล้ว Quick Win ต้องมาด้วยเรื่องของท่องเที่ยว แต่การท่องเที่ยวเพียง สิบเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ
ไม่พอไม่พอ ตัวชี้วัดที่สำคัญคือการลงทุน การลงทุนเกิดขึ้นจากลงทุนจากต่างประเทศด้วยนะ เพราะวันนี้เนี่ยถ้าลงทุนแล้วประเทศไม่มีความมั่นใจขาย คือไม่รู้จะขายอะไรนะครับ ก็ขายแต่ก็ไม่กล้าลงทุนเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความหวังแล้วก็สร้างความมั่นใจ โลกอนาคตที่ขอบคุณคุณเกมถามว่าไอ้ทำไมถึงเป็น digital economy ได้ประโยชน์อะไร เพราะโลกมันจะไป digital economy นะครับ ท่านนายกเศรษฐา เริ่มจากนายกเศรษฐาและตามด้วยนายกแพทองธารนี้ สร้างความมั่นใจไม่เพียงแต่กับประชาชนในประเทศ แต่กับคนต่างประเทศว่าประเทศไทยเปิดกลับคืนมาแล้ว ฟื้นคืนมาคนที่ทำงานเป็นและทำงานให้ประเทศเจริญเศรษฐกิจเนี่ยมาแล้วของเก่านี่นะครับ
ครับ
ถ้าจำได้สิ่งที่สำคัญเราพูดถึง
ครับ
Data Center เจ้าใหญ่ของโลกนะครับ เอ ดับเบิลยู เอส ก็คือ Amazon Web Services
ครับ
นะครับเขาลงทุนมาแล้วนะครับ แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราขจัดอุปสรรคที่แรกเขาตอนที่เราเข้ามาเขาลังเลเขาบอกว่าเออคือเราเนี่ยบริหารกฎมากกว่าบริหารงาน กระทรวงพลังงานมีกฎหมายว่าคุณถังเก็บไอ้อะไรเชื้อเพลิงเนี่ยคุณต้องสเปคแบบนี้ สเปคตกรุ่นครับขอโทษ <laughs> ไอ้นี่มันระดับโลกมาถึง เอ ดับเบิลยู เอส ก็ไม่งั้นฉันจะไปแล้วนะต่างประเทศ
ครับ
ในฐานะรัฐบาลเรารีบจัดการเลยครับ
ทลายกฎ
เราบอกทลายกฎบอกทางให้ทางฝั่งของกระทรวงพลังงานช่วยจัดการหน่อยแก้หน่อยเถอะ